สวัสดีจ้า ว่าสิบ่ถ่ายว่าหันเก็บเห็ดจ้านี่ เห็ดดำเนาะ ย่างมาเล่นๆ ผู้เขาเจ้าบ่เจอเขาเจ้าก็บ่เจอเนาะ มาเบิ่งผู้เจอจ้ะ มาเบิ่งผู้เจอว่าเขาเจอกันจั่งได นี่เด้อ นี่ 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 กลุ่มนั้น ยังบ่พีก กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ กลุ่มนั้น เบิ่ง เบิ่งความงามจ้ะ นี่เด้อ เดี๋ยว ยังบ่เบิดเด้อจ้ะ เดี๋ยวแค่ยานเหยียบ มาเบิ่งนี่ นี่จ้ะ เดี๋ยว ยังบ่พีกเด้อ ให้เบิ่ง นี่ กลุ่มนี้เนาะ เต็มเวิ้งนี่เลยจ้ะ เอาสิบ่ตัดวิดีโอแล้วจ้ะ นี่กลุ่มหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ปัง เห็นบ่จ้ะ นี่กำลังเกิด เห็นบ่จ้ะนั่น นี่ นั่น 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 พูน เอา นั่น เป็นกลุ่มๆ เห็นบ่จ้ะ เดี๋ยวแพ่สิหาเอากลุ่มใหญ่ๆก่อนเนาะ นี่ คันคนบ่เหยียบเนาะจ้ะ เบิ่งนี่กำลังเกิด คันคนบ่มาตีเหรียญเด้อ นี่นี่ ป๊าดใส่นี่เบิ่งดู คนมาตีเหรียญ แต่เสียดาย เพียวสิเก็บเอาให้เบิดเลยนี่ ปล่อยใหญ่กว่านี้บ่ได้จ้ะ เขาตีเหรียญเนาะ เบิ่งดู นี่ พูดอีก โอ้ ดีเพียงยางมาทางนี้ก่อน เกือบมันยางเขาป่า แค่คิดว่ามันน่าสิมีนะ พื้นที่แบบนี้นะ เบิ่ง นี่ เบิ่ง นั่น ไปอีก ยังบ่เบิด โอ้ย พี่จ้ะ เกินไปอยู่ มันก็เกินไป รถที่เลี้ยวขายหัวก็เบิดจ้ะ มาอีกแล้วเด้อจ้ะ มาได้อจ้ะลูกค้าบัดนี้ ลูกค้าเห็ดดำเห็ดแร่ไอเทม <laughs> เก็บก่อนเด้อจ้ะบัดนี้ สิเก็บไปเลยเด้อจ้ะ บ่จงเนาะ เพราะว่าเขาจะเอามาตีเหรียญเนาะจ้ะ อืม ผู้พ่อก็พ่อพ่อ บ่ได้ตั้งใจมาหาเด้อจ้ะ มาย่างย่อยอาหารเนาะ มันมาเห็น แล้วสิบ่ตัดวิดีโอเลย ตอนแรกสิบ่ถ่ายวิดีโอนะ เพราะว่า กะว่าย่างชิวๆกินลมชมวิวเนาะจ้ะ บัดนี้เอามาเห็นเป็นป่าเลยบัดนี้ มีแต่ใส่นี่เลยจ้ะนี่ จ่งไว้ใหญ่กว่านี้บ่ได้เด้อจ้ะ คนเตะถิ่มเบิดเนาะ โอ้ย ลูกค้า ผู้ใดมักใส่เกิดใหม่เด้อจ้ะ ออเดอร์มาได้เด้อ บ่ได้ไปไกลเด้อจ้ะ แถวบ้านแม่ย่าแถวนี้แหละ อันใดน้อยคักก็สิบ่ทันได้เก็บเด้อจ้ะ จริงๆบ่ได้อยากเอาเขาได้ใส่นี่เนาะ ปล่อยให้เขาเกิด แต่มันเห็นเห็นคนเหยียบมันก็เลียตนเห็ดเนาะจ้ะ สัวเขาสิเกิดขึ้นมาได้เบิ่งแหน่ อืม คือเห็นนั่นล่ะจ้ะ เบิ่งคือหลายแท้ หลายจ้ะ บ่แม่นแต่คือหลาย <laughs> อืม ใส่แกงจ้ะ ใส่นี่เนาะ ปีนี้หลายอีหลีจ้ะ เห็ดดำนอร์เวย์ เกิดเต็มพื้นที่คัก ไปไสก็พ้อ หมู่น้อยๆก็เอาไว้ก่อนเนาะจ้ะ คนหาเขาเจ้าก็หาได้จ้ะ เห็ดดำนี่ มันบ่แม่นว่าผู้ใดสิพ้อง่ายๆเด้ อืม แต้มบุญหลายเติบได้จั่งได้พ้อเห็ดดำนี่ มึง คือเห็นนั่นล่ะจ้ะนะ แม่นเบิดเล่น เสียดายกองใหญ่เด้เขาเจ้าเตะ หากมันบัดนี้แพ้วก็เอาตัดขาแล้วแพ้วก็เอาไปหว่านทางคอนโดของแพ้วอยู่ <laughs> กะว่าปีหน้าปีรุ่นให้มันเกิดแถวนั้นแพ้วก็สิบ่ได้ไปเก็บไกล แต่เชื้อเขามันอยู่ข้างล่างอยู่แล้วจ้ะ มันเกิดหม่องเก่าทุกปีเนาะเห็ดอันนี้เนาะ ปรากฏว่าเห็ดทั่วขี้คร้านเก็บเลยจ้ะบัดนี้ เห็ดดำหลายๆ โอ้ยเบิ่งเขาเจ้าเหยียบทิ่มเบิ่งดู นี่ ใส่พ่อกินจ่อยดินี่ใส่นี่ อืม นี่หมอ นี่หมอของเขาเหยียบ โอ้ย กินข้าวอิ่มๆหน่อมาเลยดิจ้ะ ไปส่งเห็ดให้ลูกค้าอ้อม อ้อมโลกเลยมื้อนี้ อันใดบ่งามก็จั่งไปคัดถิ่มจ้ะ โอ้ยหลายคัก โอ้ยคันมันใหญ่ได้เนาะ ที่แพ้วเก็บไปนี่บ่แม่นว่ามันบ่อยากให้มันใหญ่ดิจ้ะ แต่คันถ้ามันใหญ่จั่งใดก็บ่เหลือจ้ะ ขนาดเขาใหญ่บ่ทันได้คักก็คนเหยียบเล่นแล้วเด็กน้อย สิมาเบิ่งอีกอาทิตย์หน้า น้อยหลายมันก็เก็บบ่ทันได้ได้เด้จ้ะนี่ แซ่บคักเด้อจ้ะนี่ โอ้ย หลายหลายเก็บจนปวดแอวแล้ว งัดเป็นแผงเป็นแผงขึ้น โอ้ยเบิ่งในแพ้เสียดาย พูดไหม มึงคนเหยียบทิ่มโอ้ เดี๋ยวเมาก่อน เด็กน้อยมันเห็นหลายมันก็สิม่วนเนาะจ้ะ ผู้มักเหยียบเนาะ กระโดดเหยียบกุ้มนั่นกุ้มนี่ก็น่าติเด็กน้อย เขาก็บ่รู้เนาะว่ามันกินได้เนาะ เบิ่งแหน่ เบ้มเอา คันมันได้เกิดนี่เต็มพื้นที่นี่บ่อยากเว้าเด้อจ้ะนี่ บ่ต่ำกว่าร้อยโลเด้อนี่ คันมันได้ใหญ่เต็มที่เขานี่ แต่กอเดียวแพ้วก็ได้เทื่อละยี่สิบโลเนาะเห็ดดำเนาะ อืมกอนี้งามค่ะ คนถามก็มักถามอยู่เด้อจ้ะว่ามันเกิดนำจั่งใดเนาะ ผู้เก็บก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ แต่ละพื้นที่ก็ มันบ่คือกันเนาะจ้ะ แต่ส่วนมากที่แพ้วเห็นมันก็เกิดนำสนามหญ้านี่แหละจ้ะ สนามหญ้าซุ่มๆเนาะ โอ้ย เมื่อย ยังบ่เบิด กอนี้ก็งาม อืมงามคักเพียวมาเขาไว้เพียวว่าสิเฮ็ดแหนมเห็ด มื้อนี้กลับไปคันบ่ดึกก็สิได้เฮ็ดอยู่ คันดึกก็สิกลายเป็นมื้ออื่นพู้นล่ะจ้ะ นั่งคุกไข่คุกเข่าเก็บแล้วเดะนี่ อืมแกงใส่น้ำยานางเนาะ ผักอีตู่หลายๆซะละ อากาศเย็นๆ สดร้อนๆบัดนี้โอ้ย้อนขึ้นมาย้อนเห็นเห็ดเห็ดอันดำโอ้ยเห็ดขาลายค่ะเลยขึ้นมา โอ้ตาย <laughs> ตาบ่ดี อันนี้เนาะเพื่อเห็นดอกใหญ่เนาะเบิ่งดูอยู่ข้างกัน เอาจังไหนมาเกิดหนึ่งใส่กำลังอ่อๆสองสาม โอ้ตาคนนี่เนาะเก็บกันจ้ะโอ้นี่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 สี่อืมอืมอันนี้บ่แมนโอ้ได้เก็บเสยว่ามันเบิดยามนะโอ้กรอบอืม กำลังสิย่างกลับ กำลังสิย่างกลับมาพ้ออีกจ้ะ <laughs> โอ้ งึดหลาย เป็นปุ่มเป็นปุ่มแม่นแล้วจ้ะ นั่นแหละ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนี่แหละ เดี๋ยวแค่ตั้งกล้องก่อนเนาะ เอาสองมือก่อนเนาะจ้ะ เดินนี่คันปล่อยให้เกินนี่ คือเพียวบอกแหละว่าต่ำกว่าร้อยสองร้อยโลเด้อนี่จ้ะ อยู่นี่เนาะ แห่งนั่งลงแห่งเห็นไปเรื่อย อืม นี่เป็นเห็ดที่เพียย่างประมาณบ่ถึงครึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะ อืม มีแต่ใส่แบบจั่งซี้จ้ะ เพราะว่ามันปล่อยใหญ่บ่ได้เนาะ เพียย้านถืกเขาเหยียบเนาะจ้ะ อืม ใส่แกงจ้ะ มืดจักหน่อย เอาผู้ใดเปิดไฟให้ อืม ใส่ประมาณนี้จ้ะ กำลังแกงแซ่บ ผัดก็แซ่บใส่นี่ ไฟเหลืองจักหน่อย แม่ย่าเปิดไฟหน้าบ้าน มึงดู บ่ได้ตั้งใจหาได้จ้ะ ได้ตาหนึ่ง มึงดู เบอร์บ่ได้คุยได้นี่ ได้ทุกมื้อแล้ว โอ้ มือแล้ว นั่นล่ะจ้ะ เป็นคลิปสั้นๆที่เก็บมาฝากมื้อนี้เนาะจ้ะ แทนความคิดถึง มื้อ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้จ้ะ ฝากกดติดตามแน่เนาะจ้ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมเนาะจ้ะ คลิปนี้ขอลาไปส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า